น้องใหม่ของเราก็คือ Octo Grill นะคะ ก็จะเป็นร้านปิ้งย่างยากินิคุค่ะ ความพิเศษของร้านเราก็คือเนื้อที่เรานำมาให้ทานปิ้งย่างก็จะเป็นเนื้อนำเข้าทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่น Australian Marble Striploin ค่ะ ก็จะมีความนุ่มละลายในปากเลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ร้านอาหาร Octo Spider ของเรา อยู่ในอำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี อยู่ในโรงงาน PASAYA ค่ะ ที่นี่เป็นโรงงานทอผ้าค่ะ ในแบรนด์ PASAYA คุณเฉลยวุฒานันท์ต้องการสร้างโรงอาหารที่ไม่เหมือนใครในโลกค่ะ ก็คือ Octo Spider ของเรานั่นเอง ท่านมีความคิดว่าพนักงานที่เนี่ยทำงานหนัก อยากจะให้พนักงานได้ relax ได้พักผ่อนผ่อนคลาย พอหลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จก็สามารถไปทำงานที่เหลืออีกครึ่งวันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ก็จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อของ จากนั้นลูกค้าก็จะถามถึงสถานที่ทานอาหารค่ะ เราก็เลยเปิดร้านอาหารขึ้นมาชื่อ Octo Spider ค่ะ ในเมื่อเรามีร้านอาหารไทย ร้านอาหารอิตาเลียนแล้ว ก็อยากจะเปิดเป็นเหมือนกับปิ้งย่างวากิวเพิ่มเข้ามาอีกน้องใหม่ของเราก็คือ Octo Grill นะคะ ก็จะเป็นร้านปิ้งย่างยากินิคุค่ะ ความพิเศษของร้านเราก็คือเนื้อที่เรานำมาให้ทานปิ้งย่างก็จะเป็นเนื้อนำเข้าทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่น Australian Marble Striploin ค่ะ ตัวนี้ สี่ทับห้า เนี่ยก็จะมีความนุ่มละลายในปากเลยนะคะ มีเนื้อวากิวเสือร้องไห้นะคะ แล้วก็วากิวสันคอ วากิวใบพาย วากิวใบบัว วากิวหางตะเข้หรือพิกันย่านะคะ เริ่มต้นเพียง เก้าสิบ บาทเหมือนกันค่ะ หากท่านไหนที่ไม่ชอบทานเนื้อ เราก็จะมีหมูคุโรบุตะทั้งสันนอกและสันคอ ราดซอสยากินิคุ ไก่หมักงา หอยเชลล์ ยู เอส เอ ปลาแซลมอน และกุ้งตัวใหญ่ค่ะ เรายังมีน้ำจิ้มให้เลือกหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นซอสยากินิคุ โชยุวาซาบิ เราก็จะมีน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มสามรส ซอสเห็ดทัฟเฟิลค่ะ ซอสไวน์ขาว ซอสไวน์แดง และซอสพริกไทยดำนะคะ ร้านอาหารของเราเปิดที่ สิบโมงเช้าทุกวันนะคะ แล้วก็ปิด สี่ทุ่มค่ะ เบอร์โทรของทางร้านนะคะ ศูนย์หกสาม ค่ะ สองหนึ่งหก เก้าสามสามห้า ตั้งอยู่ที่ในเขตอำเภอของบางแพจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ทุกท่านรู้จักดีก็คืออยู่ในโรงงาน PASAYA นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วทางร้านของเรานี่จะเป็นร้านที่เหมือนกับจัดที่สวยหรูนะคะ เอาไว้โชว์ผลิตภัณฑ์ของ PASAYA ค่ะ ซึ่งบางท่านอาจจะคิดว่าราคาแพงนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณลูกค้าเข้ามานึกถึงคุณภาพค่ะ เอาแม้กระทั่งผักที่เราเสิร์ฟคุณลูกค้าทุกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผักออร์แกนิกจากกายาฟู้ดนะคะ ไข่ก็เป็นไข่ออร์แกนิกค่ะ และที่สำคัญของเราสดใหม่ทุกวัน และราคาก็ไม่แพงค่ะ ทั้งเมนูร้านโน้นกับร้านนี้เริ่มต้นที่ เก้าสิบ บาทเหมือนกันหมดค่ะขอฝากทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับร้านอาหาร Octo Grill ของเราค่ะ ซึ่งเป็นน้องใหม่ของ Octo Spider นะคะ สายปิ้งย่างอย่าพลาดนะคะ พิเศษจากทางร้านค่ะ ช่วงนี้วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ เราลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้ายังไงก็ขอฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ